สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพามาดูมะเดื่อฝรั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สวนมะเดื่อฝรั่งบ้านสวนเอเดนนะครับ เพจมะเดื่อฝรั่งบ้านสวนเอเดนเชียงรายนะครับ อันนี้ก็ สุกแล้วนะครับทยอยสุกกันแล้วนะครับ อันนี้ปลูกมาประมาณห้าเดือนนะครับห้าหกเดือนได้นะครับ ปลูกช่วง มกรานะครับเพื่อน ก็ทยอยสุกกันแล้วนะครับอันนี้จะเป็นสายพันธุ์แบ็กแจ็คนะครับมะเดื่อฝรั่งแบ็กแจ็คนะครับ ก็ เวลาสุกแล้วผลก็จะลูกใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้คือล็อตแรกนะครับยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถ้าลำต้นประมาณปีถึงสองปีนะครับลูกจะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้คือล็อตแรกเลยนะครับของฟาร์มเรานะครับนี่อันนี้ก็ใหญ่นะครับ ใหญ่เลยอันนี้นะฮะ ก็เวลาเขา ผลใหญ่นะครับ ก็จะ เวลาสุกมากๆนะครับก็จะแตกนะครับเนี่ยผลก็จะ หนังตรงนี้นะครับไปผลเขาน่าจะเริ่มแตกนะครับ ก็อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับ ก็กินได้แล้วนะตรงนี้นะครับ กินได้แล้วอันนี้ก็เริ่มทยอยสุกตามกันนะครับนี่ เมื่อวานยังเป็นสีเขียวอยู่เลยนะครับ วันนี้เริ่ม สีม่วงแล้วนะครับ สีแดงๆม่วงๆเนาะ นี่ก็จะเป็น แมลงเจาะนิดหน่อยนะครับ ไอตัวนี้นะฮะมดนะครับ <coughs> นะครับก็ปลูกไว้ห้าสิบต้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มออกประมาณ อ่าเริ่มสุกประมาณ สามสี่ ต้นได้ครับแต่อันนี้ ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ลำต้นนะครับ ก็ผมจะ ให้เขาออกประมาณ สามสี่ กิ่งนะครับนี่อันนี้ อ่าอันนี้สามกิ่งนะครับ นี่เลย ต้นอื่นก็ลูกดกเหมือนกันนะครับนี่เลย แต่ถ้ารอถ้ารอต้นอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ต้นก็จะสูงกว่านี้นะครับเลยหัวขึ้นไปนะประมาณสองเมตรก็อันนั้นก็ ผลก็จะออก ดกกว่านี้อีกนะครับ ต้นมะเดื่อฝรั่งนี่มันอยู่กับเราได้นานนะครับ ถ้าดูแลดีๆนี่เกือบร้อยปีนะครับเพื่อนๆเพื่อนทุกคนนะ ส่วนราคานะครับ ผลผลิตนะครับก็ ผมเห็นขายกันในกลุ่มก็ประมาณสามร้อยหกสิบนะครับ กิโลละนะเพื่อนกิโลละ สามร้อยหกสิบนะครับ เป็นมะเดื่อฝรั่งนะครับ นี่เลย นี่ก็จะมีปัญหาใบช่วงแรกนะครับ ก็จะเป็นราสนิมเยอะหน่อยนะครับ เป็นเกือบทุกใบของ ของสวนเลยนะ ของในโรงเรือนนี้เลยนะครับ ก็ใช้ น้ำส้มควันไม้นะครับพ่นแล้วก็ กำจัดใบนะก็ตัดตัดใบไปทิ้งได้นะครับ เนี่ยตัดตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเด็ดออกทั้งโคนนะ ไม่ต้องเด็ดออกทั้งแบบยวงก็ได้ เอากรรไกรตัดตรงนี้แล้วก็เอาใบไปทิ้งนะครับ ไปเผาทิ้งหรือว่าไปแยกไว้ที่อื่นนะครับ อย่าเอาไปทำปุ๋ยนะครับ ใบที่เป็นสนิมเนาะเดี๋ยวจะ ยุ่งไปกันใหญ่นะครับ การมัดเชือกก็ นะครับ ผมมีสามกิ่งนะครับ ก็มัดห่างกระจายกันสามจุดนะครับ ลากลงมาต้นเดียวกันนะครับ มาจุดศูนย์รวมก็อยู่โคนต้นนะครับเนี่ย มัดโคนต้นก็พัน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 นะพันพัน พันแบบให้เว้นตานะนี่เว้นตาตรงนี้นะครับ ชึบเนี่ยเว้นตาเพื่อให้ อ่าเป็นตรงนี้นะครับ ตาตรงนี้ก็จะเป็นผลออกมานะครับ ก็ให้เว้นไว้นะครับ ห่างๆนะพันห่างๆนะครับเนี่ย เหมือนเหมือนกิ่งนี้นะครับเนี่ยพันห่างๆก็เอาไว้พยุงเฉยๆนะ พยุงแบบ เออเวลาเนี่ยผลออกจะไม่หนักแบบไม่ลากดินนะครับ ก็รับน้ำหนัก ของผลนะ โอเคก็อัปเดตนะครับ นี่ก็เดือน <coughs> เดือนมิถุนายนนะครับวันที่สามนะครับ สามสี่นี่นะครับอ่าวันที่สามนะครับ โอเคครับก็เป็นการอัปเดตนะครับ มะเดื่อนะครับของฟาร์ม มะเดื่อฝรั่งบ้านสวนเอเดนเชียงรายนะครับโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องด้วยนะครับ วันนี้ลาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ